ฮะ ทำอะไรเนี่ย
จะเตรียม ไอ้หลักเปลกครับ จะปลูกบ้านกันมีเรื่อง
อ๋อจะ
ลงรถครับ
ใช้เป๊ก
เปลกจะตอกให้
อ๋อตอกลงไปในพื้น
ครับครับตอก ไม่ได้ตอกกับพื้น
นี่ไม้อะไรเหลืองๆเนี่ย
นี่หมายกันเรื่องครับ
กั้นเหลือง
ครับ
อ๋อแล้วอยู่กันกี่คน
ไล่คน
หลายคน
ลุงพี่ครับ
นี่เหรอเด็กๆหนึ่งสองสาม
นี่ นั่น นั่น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 ลูกกระไพ แล้วก็ลูกชายหลานชายไปตัดไม้กัน
ลูกสะใภ้นะนั่งอยู่
นั่นลูกกระไพผม
อายุเท่าไหร่ลูกสะใภ้
ก็ดูขาวๆผมเลย ทีนี้ก็ <coughs> มันได้แขวนแก้ไงหลวงพี่
อ๋อได้แฟนแก่
แต่เขาเศร้านะเขาลุกสุดท้อง
อ๋อ
เนี่ยไปแต่งเพลงด้วยสิ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ถูกครับ <laughs> ทีนี้ก็
ไม่เป็น
ล่านไปค่ายกระเทียม ซ่องล่านเคยกับล่านเจ้าไปค่ายกระเทียมน้องพี่
อืม
ค่ายกระเทียมค่ายห้อมไปทุกวันเลย
อืม
ครับไปทุกวันแล้วก็ พอได้มั่งนะลุงพี่นะกำไรแล้วว่าวิ่งไปเอาเชียงใหม่
โอ้โห
ลำปางโน่น
โอ้โห
ห้อมกระเทียม แล้วก็เพิ่มเพลอเอาเงาะเงอะมาค่ายมั่งลุงพี่ เงาะมั่งลำไยมั่ง
แล้วขายทันไหมถ้าไม่ทันมันจะเน่า
ทันลุงพี่ วันสองวันหมดวันสองวันหมด
โอ้
วิ่งไปค่ายทั่วหมดในจังหวัดเรา
โควิดก็ยังขายได้ขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้
นี่หลวงพี่แล้วพวกผมไม่ได้ นี่ไม่ได้ใส่กันนะไอ้พะเนียไม่ใส่ครับ
อืม
บอกว่าไม่มีแล้วไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ผมไปอ่างทองไป
อ๋อ
นอนไป ไกลๆกรุงเทพเนาะผมไม่เคยใส่เลยเจ้าหน้าที่เขาถามว่า ก็ไงไม่ใส่แล้วลุง บอกใส่แล้วมาหายใจไม่ออกครับ
<laughs> นี่อาตมาก็บ่นอยู่เมื่อไหร่จะเลิกสักที
ครับ มันเมื่อไหร่จะเลิกก็ไม่ลุงพี่
อืม
ขออภัยลุงพี่
มาทำไม
อยู่อารามไหนครับ
อยู่อารามวัดพระพุทธแสงธรรมสระบุรี
สระบุรีแล้วลุงพี่ เดี๋ยวขออภัยครับอย่า มาบอกบุญหรือยังไงลุงพี่
อ๋อ ไม่ได้มาบอกบุญมาให้บุญ
มาให้บุญนะ
ก็เอาข้าวสารมาให้เผื่อคนยากคนจนลำบากเพราะโควิดคนตกงานเยอะ
โอ้โหลุงพี่ เจริญสุขเจริญพรนะลุงพี่นะทุกคนแล้วก็
อ่า ช่วยกัน
ครับก็ช่วยกัน
เพราะบางคนตกงานจริง
ตกงานลุงพี่ตกงานแล้วทีนี้เขาก็ลุงพี่เขาก็บอกว่า
ๆก็เลย
ยังไงยังไงก็ให้ห่มผ้าพันนี้ไปก่อน
ปิดแมสเนี่ย
ครับปิดไปก่อนนะลุงพี่นะ
ปิดไว้ก่อนใช่
และทีนี้เขาว่าเข้าที่ประชุมชนก็ให้ปิดไอ้พันนี้
ใช่
แล้วถ้าเอาไปคนเดียวสองคนสามคนยังกับคุยลุงพี่กันงี้
ต้องห่างๆกันอีก
ไม่ต้องให้ห่างกันอีก
ห่างอีก
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวลุงพี่ ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องเอาไป กินกันบ้านโน่นหลวงพี่
ใช่ ไม่ให้กินร่วมกัน
ไม่ให้กินร่วมกันอยู่ในร้านละว่างั้น
แต่ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนปลนบ้าง
ครับผ่อนพอแล้วหลวงพี่ผ่อนพอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาข้าวไว้ให้4 ลูกไว้กินนะเป็นข้าวหอมมะลินะไว้ 4 ลูก
โอ้โหหลวงพี่ เจริญ
ก็มาถามสุขทุกข์บางคนไม่มีเงินก็ต้องช่วยเขาด้วยเงินด้วยไม่ได้แต่ข้าวนะ
ครับครับครับ ครับ ครับหลวงพี่
แต่ถ้าใครพอมีก็ให้ข้าวไปแล้วก็เงินไม่ได้ให้
ครับ ครับ
ที่นี่ยังพอมีอยู่ใช่ไหม
พี่ ก็
เงินทองอะ
มันก็ซื้อเข้าบ้างลุง
ไม่พูดถึงเงินทองไว้ใช้จ่ายยังพอมีอยู่
ก็ ไอ้เงินทองมันก็บางทีก็ขาดแคลนเหมือนกันหลวงพี่
อ้าวขาดแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องนี้ก็ขาดบางทีมันก็พอมี
อ้าว เมื่อสักครู่ยังขายดีอยู่เลยนี่
แล้วก็ไอ้หอมกระเทียมนี่ก็ร้านเขาก็ไปขายแล้วก็ผมก็เผาดูร้านก็เผาทานขายโน่นนะสองตาสามตา
เอาตกลงเวลาเขาขายได้เขาเอาเงินมาช่วยไหม
ก็เขาก็ให้บ้างเขาก็ช่วยค่ากับคุ้งกับข้าวมั่งร้านเคยร้านเศร้านะ แล้วทีนี้ก็เขาก็แยกครอบครัวแล้วหลวงพี่
อ๋อแยกแล้ว
ครับ แล้วทีนี้ยังอยู่ก็ คนเล็กมันมีลูกสองคน อยู่ลูกชายกับลูกสะใภ้
แล้วถามจริงตอนนี้ในบ้านมีเงินเก็บไหม
นี่หลวงพี่
มีเงินเก็บบ้างไหม
ไอ้ลูกๆนี่มันจะมีกันมั้งหรือเปล่าไงก็ไม่รู้นะหลวงพี่นะ
อ๋อ เอาลุงเนี่ยลุงมีไหมโยมมีไหม
ผมแล้วก็มันมีมั่งน้อยเต็มทีแต่ไม่มีมาก
อ๋อ อ๋อ
หลวงพี่
ก็ยังพอซื้อได้กินอยู่นะ
ก็ นี่ผมก็มันไล่บ้านนะหลวงพี่นะอยู่บ้านลูกสาวโน้นมั่ง มาอยู่บ้านลูกชายนี้มั่งลูกกระไพนี้มั่ง
โยมนี่เหรอ
ครับ
โอ้
แม่บ้านก็เสียไปหลายปีแล้ว ก็ สมมติว่าหลวงพี่ก็ อาศัยลูกกินแล้วว่างั้นเถอะ
อยากเบื่อตรงนี้
83แล้วนะผมอ่ะ
เบื่อบ้านนี้ก็ไปบ้านโน้เบื่อบ้านนี้
เบื่อบ้านนี้ก็ไปบ้านโน้นเบื่อบ้านโน้นก็มาบ้านนี้แต่ลูกเขาก็ไม่ได้ไล่ได้ขับไปหรอก
ก็ไปบ้านโน้ ดีดี
ไปถ้า ก็ไปเฉยๆไงเขาก็ไม่ได้ไล่ได้ขับหลวงพี่เอาเดี๋ยว ก็บอกกับลูกเดี๋ยวกูไปอยู่บ้านลูกโน้นบ้างเนอะ
แล้วมาอยู่นี่นานยังบ้านหลังนี้
ผมมาอยู่นี้จาก2-3
กี่วันละ
เดือนได้หรอก
2-3 เดือน
เมื่อก่อนก็อยู่กับลูกข้างในนู้น
แล้ว คิดว่าจะไปบ้านอื่นอีกไหม
ไม่ไปเลยหลวงพี่
ไม่ไปแล้ว
ก็อยู่นี่แหละอาจารย์ทีลูกเขาจะชวนไปโน้นน้องก็ลูกหลังเขี้ยวโน้นหลวงพี่
โอ้หลังใหญ่นู้นเลย
นั่นแหละนั่นก็รู้ครับ
โอ้ แล้วมีไร่นาไหม
ก็มีกันบ้างคนละเล็กคนละน้อย ก็เท่าห้ากินซื้อค่ายกันไปอย่างนี้หลวงพี่ แล้วไม้นี่ก็ เขาให้มั่งหลวงพี่แล้วก็ซื้อเขาบ้าง ไอ้ที่หน้าต้นใหญ่ก็เลื่อยมาเป็นชิ้นๆมาหลวงพี่
ก็ไว้ทำบ้าน
เอา มาไว้ใครจะต้องการทำโต๊ะทำเตียงก็มาเอากันไปหลวงพี่
อ๋อ โอเคนะเดี๋ยวจะไปแล้ว
นะ ครับครับ ครับครับพี่
ไปแล้ว
ก็
เอาเดี๋ยวให้ใช้สัก1,000ไหนก็มาแล้ว
ครับครับ ครับหลวงพี่
มีวาทศิลป์ดี
ครับ
ไว้ใช้1,000ไว้ซื้ออะไรกินนะ
โอ้ หลวงพี่ครับครับ
เอา
ผมคาตมาขอไปนะครับ
ไม่เป็นไรรับเลยนะ
หลวงพี่ให้หลวงพี่ให้หลวงพี่หยิบให้
ไม่อาตมา
เหมือนกัน
อะไรเหมือนกันอะไรรับไปเลยนะสาธุสาธุ
เจริญสุขเจริญพรนะ ทางพี่ทางญาติโยมหลวงพี่ก็อายุยั่งยืนนะหลวงพี่นะ
ได้ละ
ให้ยืนยาวนานหลวงพี่
ก็ต้องการแค่70พอตอนนี้59แล้ว
เอาแต่105 ปีก็พอครับ <laughs> แม่ผม105
ความแก่ก็เป็นทุกข์อีกโยมเลย
ปีนะหลวงพี่
เหรอ
ครับ105 ปี
งั้นให้โยม105 ปีแล้วกัน
ครับ <laughs>
<laughs> เอาไปแล้วนะ
เอาเจริญสุขเจริญพรนะ
เอา ไปละไปสาธุ
อยู่เย็นเป็นสุข